สวัสดีครับ ก็มีคำถามนะครับเกี่ยวข้องกับ ADE หรือ Antibody Dependent Enhancement นะครับ ซึ่งมันจริงๆ คือการที่เรามีภูมิต้านทานเกิดขึ้นจากการติดเชื้อหรือว่าวัคซีนเนี่ยแล้วทำให้การติดเชื้อถ้าเราไปเจอครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะอาการรุนแรงขึ้นจนถึงขั้นถึงชีวิตได้นะครับ มันมีความสำคัญและน่ากลัวอย่างไรบ้างและมันคืออะไรนะครับ มีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไรในกรณีของโควิด เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับกรณีของ antibody dependent enhancement เนี่ยมันหมายความว่าเรามีการสร้างภูมิคุ้มกันชนิดที่เป็น antibody นะครับออกมาในร่างกายแล้ว antibody ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแอนติบอดีที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ หมายความว่าเวลามันไปจับเชื้อแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เชื้อหมดฤทธิ์ไปได้นะครับ แล้วพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดปฏิกิริยาตอบสนอง เมื่อมีการติดเชื้อขึ้นมาจริงๆ คืออาการโรคติดเชื้อจะรุนแรงขึ้นนะครับด้วยวิธีการต่างๆนะครับ อันนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่า 1 แอนติบอดีที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็น non neutralizing antibody หมายความว่าจับเชื้อแล้วมันไม่สามารถกำจัดเชื้อได้นะครับ จะไม่ใช่ neutralization antibody ซึ่งเราต้องการให้มันเป็น neutralization หรือเป็น neutralizing antibody นะครับ เวลาที่เราวัด ค่า antibody กันเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่า มันเป็นภาวะที่นักวัคซีนวิทยาหรือ กลุ่มของพวกภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้ว เนื่องจากว่ามันเคยเกิดปรากฏการณ์นี้มาก่อนนะครับ ในเมื่อประมาณปี 1960 ในช่วงนั้นเนี่ยจะมีการสร้างวัคซีนต่อหัดนะครับหรือ measles แล้วก็ต่อ RSV นะครับ Respiratory Syncytial Virus นะครับที่เอามาใช้ในเด็กนะครับเขาพบว่าการฉีดวัคซีน 2 ชนิดนั้นในช่วงนั้นเนี่ย ใช้ไปแล้วนะครับ พอเด็กเขาไปเจอตัวโรคจริงๆเนี่ยทำให้เขาเป็นโรคที่รุนแรงขึ้นนะครับทำให้วัคซีน 2 ตัวนั้นเนี่ยหยุดการใช้ไปนะครับ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาก็มีการพัฒนาวัคซีนพวกนั้นออกมานะครับ แล้วก็รุ่นหลังเนี่ยก็ไม่ทำให้เกิดภาวะ ADE อย่างที่เรากังวลแล้วนะครับ โรคอื่นที่เรามีนะครับ คือพวกนี้เนี่ยก็เจอในขั้นตอนการผลิตวัคซีนหรือว่าตัวโรคด้วยนะครับ เช่นวัคซีนโรคเอดส์วัคซีนอีโบลาอย่างเงี้ยเขาก็เจอกันนะครับ หรือวัคซีนในสัตว์ เช่น วัคซีนของแมวนะฮะที่เป็น feline infectious peritonitis virus เลยครับ ตัวเนี้ยก็จะเจอภาวะ ADE ได้หมายความว่าฉีดให้แมวเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแมวไปติดเชื้อ แล้วก็เจอว่าโรคมันรุนแรงขึ้นนะฮะอันนี้เป็นภาวะ ADE นะฮะ ต่อมาเนี่ยตัวมันก็ไม่ได้มีแค่เกี่ยวข้องกับวัคซีน แต่มันมีคำถามเกี่ยวข้องว่าถ้าเราติดเชื้อครั้งแรกแล้วไปติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2เนี่ยโอกาสที่จะเป็นรุนแรงขึ้นมันมีได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มีนะครับมีตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับ ก็คือกรณีของไวรัสเดงกีนะครับหรือไวรัสไข้เลือดออกของประเทศไทยเรานี่เองนะครับ มันมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ ถ้าเราติดสายพันธุ์แรกเนี่ยแล้วไปติดสายพันธุ์อื่นๆเนี่ยเขาพบว่าแอนติบอดีที่สร้างขึ้นจากสายพันธุ์แรกนั้นนะครับมันไม่สามารถที่จะเป็น neutralization antibody สำหรับสายพันธุ์อื่นๆได้นั่นมันหมายความว่าเรามีแอนติบอดีต่อสายพันธุ์หนึ่งแต่พอไปติดอีกสายพันธุ์หนึ่งขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอมันไม่สามารถป้องกันได้เนี่ยตัวแอนติบอดีเนี่ยไปจับกับเชื้อทำให้เซลล์กลุ่มหนึ่งมากินมันนะครับก็คือเซลล์กลุ่ม monocyte macrophage นะครับพอกินมันเข้าไปแล้วเนี่ยไอตัวไวรัสตัวนี้มันชอบเซลล์2ตัวนี้มากนะครับเนื่องจากมันยังไม่หมดฤทธิ์จากแอนติบอดีมันก็สามารถเข้าไปในเซลล์2เซลล์นี้แล้วก็เพิ่มจำนวนทำให้โรคของเรารุนแรงขึ้นได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งอีกวิธีหนึ่งของการเกิด ADE ไม่ใช่การที่มันกินเข้าไปแล้วก็ไปเพิ่มจำนวนในเซลล์นะครับมันก็มีการเกิดการอักเสบที่เรียกว่า cytokine storm ขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นเพราะว่าเกิด immune complex มันหมายความว่าเรามีตัวเชื้อจับกับตัวแอนติบอดีเยอะๆนะครับกลายเป็นก้อนก้อนหนึ่งขึ้นมาตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น immune complex นะครับมันจะวิ่งไปอยู่ตามบริเวณที่ต่างๆของร่างกายนะครับพออยู่บริเวณนั้นเนื่องจากมันไม่สามารถกำจัดเชื้อให้หมดสภาพหมดฤทธิ์ไปได้มันจึงต้องเรียกเพื่อนๆของมันมาก็คือกลุ่มของพวกไซโตไคน์ต่างๆหรือว่าสารอักเสบต่างๆทำให้เกิดการอักเสบที่รุนแรงกว่าปกติแล้วก็โรคก็จะรุนแรงขึ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่2ของการเกิด antibody dependent enhancement นะครับ โดยสรุปจริงๆคำว่า antibody dependent enhancement หมายความว่า 1 เราต้องมี antibody ก่อนและต้องเป็น non neutralizing antibody นะครับ dependent ก็หมายความว่าต้องมี antibody enhancement หมายความว่าทำให้ตัวโรคมันเป็นรุนแรงขึ้นเมื่อไปติดมันจริงๆนะครับอันเนี้ยก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งทีนี้ถามว่า อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรากังวลไหมในกรณีของโควิด -19 นะครับในช่วงแรกที่เรามีการพัฒนาวัคซีนขึ้นมาเนี่ยก็มีวัคซีนต่อหลากหลายส่วนของไวรัสนะครับโดยเขาเจอครั้งแรกนะครับโดย เป็นการพัฒนาวัคซีนต่อตัวเยื่อหุ้มของไวรัสมันหรือเรียกว่า N protein หรือ envelope protein นะครับตัวนี้เขาทำไวรัสพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็มีวัคซีนต่อส่วนนี้ของตัวไวรัสแล้วเขาพบว่าในสัตว์ทดลองเนี่ยเกิดภาวะ ADE ขึ้นนะครับทำให้เป็นการตื่นเต้นในวงการวิทยาศาสตร์ในช่วงต้นปีของปีที่แล้วนะครับที่ออกมาเยอะแยะเลยบอกว่าโอ้ถ้าเป็นฉีดวัคซีนเนี่ยจะเกิดภาวะ ADE ได้นะ ฉีดวัคซีนมาแล้วแย่อย่างง้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นแค่สันนิษฐานอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับแล้วก็เจอกับ N โปรตีนนะฮะที่สำคัญคือเขายกเลิกการผลิตวัคซีนที่เกี่ยวข้องกับ N โปรตีนไปโดยปริยายเลยนะครับเพราะว่าแค่ผลการทดลองอันนี้จริงๆไม่ได้เจอแค่1การทดลองนะครับเจอใน 2-3 การทดลองด้วยซ้ำไปนะครับ และที่สำคัญคืออาจจะไม่ได้น่าห่วงขนาดนั้นเพราะว่าเขามีการทดลองอีกอย่างหนึ่งก็คือเอากรณีของแอนติบอดีต่อ N โปรตีนเนี่ยฉีดเข้าไปในสัตว์ทดลองอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนเลยนะฮะแล้วเอาสัตว์ทดลองกลุ่มนี้ไปติดเชื้อโคโรนาไวรัสจริงๆพบว่าไม่เกิด ADE ขึ้นนะครับตรงนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่แต่เนื่องจากว่ามันมีความอันตรายต่อคนถ้าเกิดเราต้องการเอาวัคซีนมาใช้เขาจึงยกเลิกวัคซีนตัวนี้ไปนะครับ จึงเป็นที่มาของการผลิตวัคซีนต่อโปรตีนหนามหรือ spike protein อย่างที่เรามีในปัจจุบันนะครับ จริงๆเนี่ยการทดลองวัคซีนของโควิดมีเป็นร้อยชนิดเลยนะครับ แล้วก็มีวัคซีนต่อ spike protein บางอย่างที่ทำให้เกิด ADE ได้นะครับ เจอในสัตว์ทดลอง เขาก็ยกเลิกวัคซีนกลุ่มนั้นออกไปเลยนะครับ วัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือไม่พบ ADE ในสัตว์ทดลองเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ในการทดลองในเฟสต่างๆ เฟส 2 เฟส 3 เนี่ยก็ไม่เจอภาวะนี้นะครับ จนปัจจุบันนี้มีการใช้วัคซีนโควิดกับคนทั่วไปในประชากรโลกนะครับ ถ้ามันเกิด ADE ขึ้นจริงๆ ในกลุ่มตัวอย่างเยอะขนาดนี้เนี่ยเราจะต้องเห็นแล้วครับ และสิ่งที่เราจะต้องเห็นถ้ามันเกิด ADE จริงๆ มันคืออะไรครับ คือการที่เราฉีดวัคซีนให้คนนะแล้วปล่อยคนไปใช้ชีวิต เมื่อคนเหล่านี้ติดโควิดขึ้นมา อาการจะต้องรุนแรงมากๆ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะ แต่สิ่งที่เราเจอคือตรงกันข้ามเลยครับ คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยหัวป่วยกันระนาวนะฮะ อาการก็รุนแรงอาการหนักนอน ICU นะครับ แต่ว่าคนที่เขาฉีดวัคซีนไปครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลับไม่เป็นอะไรนะครับ กลับสบายดีนะฮะไม่ได้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อค้านอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ ว่าวัคซีนโควิดทำให้เกิด ADE ได้ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกที่มีการพัฒนาวัคซีนโควิด จะมีคนออกมาเตือน นักวิทยาศาสตร์ใหญ่ๆนะครับด็อกเตอร์คนโน้นคนนี้ออกมาบอกว่าอาจจะเกิดภาวะนี้ได้นะครับ เราไม่เจอครับนะในโลกแห่งความเป็นจริงเราไม่เจอดังนั้นภาวะนี้ไม่ได้น่าห่วงแต่อย่างใดสำหรับผมเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปก็เป็นคำถามเกี่ยวข้องกับว่าถ้ามันเหมือนเดงกีล่ะ เช่นว่าเราติดครั้งแรกมันมี 4 สายพันธุ์เราติดสายพันธุ์ที่1ครั้งที่ 2 ไปติดสายพันธุ์ที่ 2 3 หรือ 4 เนี่ยโรคมันจะรุนแรงขึ้น แล้วโคโรนาไวรัสเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ที่ติดในคนได้นะปัจจุบันเนี่ยถ้านับตัวโควิดเข้าไปด้วยก็จะมีทั้งหมด 7 ชนิดที่เราเจอกันในคนบ่อยๆนะครับ 4 ชนิดเนี่ยเป็นเหมือนหวัดธรรมดาไม่ค่อยรุนแรงอะไรเท่าไหร่นะครับ อีก 3 ชนิดที่เหลือเนี่ยก็จะรุนแรงแล้วก็คือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าโรคซาร์สนะครับโรคซาร์ที่ออกมาช่วงต้นประมาณปี 2003 ช่วงที่ฮ่องกงนะตรงระบาดเยอะๆนะอันเนี้ยก็เป็นที่รุนแรง ต่อไปก็เป็น MERS-CoV นะครับที่ตะวันออกกลางตัวเนี้ยก็จะรุนแรงนะครับตัวล่าสุดก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับที่เราเจอกันอยู่ก็โควิด -19 นะครับมันมีหลายสายพันธุ์หมายความว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเคยติดอย่างอื่นมาก่อน เช่นหวัดทั่วไปหรือเคยเป็นซาร์แล้วหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเรามาเจอโควิดเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยคือเรายังไม่พบว่ามันมีปัญหาแบบนั้นนะครับเพราะว่าไอ้กลุ่มที่เป็นโคโรนาไวรัสทั่วๆไปที่ไปทำให้เกิดหวัดทั่วไปที่ไม่ใช่โควิดเนี่ย คนหลายๆคนก็มีภูมิต่อพวกนี้แล้วนะครับและภูมิต่อพวกนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย บังเอิญมันเป็น non neutralizing antibody ต่อตัวโควิดด้วยซ้ำไปนะครับแต่เราไม่ได้เจอว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมันมีปัญหามากกว่าคนที่ไม่เคยมีภูมิแต่อย่างใดนะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ย เราไม่คิดว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรเยอะนะฮะและอันที่2ก็คือกรณีที่เราเป็นโควิดครั้งแรกนะฮะแล้วเราบังเอิญไปเจอโควิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อันนี้เนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่เรากำลังศึกษากันอยู่ทำไมถึงศึกษากันอยู่นะครับเพราะว่าโควิดมันไม่ได้มีสายพันธุ์เดียวถูกไหมครับมันมีตั้งแต่อัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าแลมดาและอื่นๆอีกมากมายนะครับก็เรายังไม่เจอภาวะนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปเพราะว่าเกิดว่าในอนาคตมีการกลายพันธุ์ของตัวไวรัสไปอีกเนี่ยแอนติบอดีที่เราสร้างขึ้นมาจากการติดเชื้อครั้งแรกอาจจะเป็น non neutralizing ต่อ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็ได้แล้วทำให้เกิดภาวะนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ADE เนี่ยจริงๆถ้าให้พูดมันก็จะมีความสำคัญ อีก 2-3 อย่างที่ผมอยากจะให้รู้ไว้นะครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนอย่างหนึ่งซึ่งผมได้พูดไปในวิดีโอซึ่งเกี่ยวข้องกับ adjuvant แล้วนะครับ อะไรบ้างนะครับ ADE มาทบทวนอีกอย่างหนึ่งคือ antibody dependent enhancement นะครับมันจะเป็น non neutralizing antibody คือไม่สามารถกำจัดและทำให้เชื้อหมดฤทธิ์ได้ ทำให้เซลล์ต่างๆซึ่งมาเก็บกินมันเข้าไปกลายเป็นบ้านของมันทำให้มันสามารถเพิ่มจำนวนได้นะครับแต่ในโคโรนาไวรัสเนี่ยมันแตกต่างกับไวรัสอื่นๆก็คือพวกกลุ่มไข้เลือดออกเดงกีต่างๆเพราะว่า ตัว ของเซลล์ต่างๆคือเซลล์ macrophage นะครับหรือว่า monocyte เนี่ยพอมันรับเอาส่วนของโคโรนาไวรัสเข้าไปในตัวมันเนี่ยโคโรนาไวรัสมันไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ในเซลล์เหล่านั้นนะครับอันนี้จึงเป็นเหตุหนึ่งซึ่งเราไม่ได้เจอแบบกรณีของไวรัสไข้เลือดออกนะครับอย่างที่2ก็คือ ADE สามารถเกิดขึ้นได้โดยการเกิด immune complex นะครับคือเชื้อจับกับ non neutralizing antibody ไม่สามารถออกฤทธิ์ได้แต่ว่ามันก็ โทษทีนะครับเชื้อมันยังมีฤทธิ์อยู่แล้วร่างกายเรากำจัดไม่ได้จึงต้องเรียกสารอักเสบอื่นๆมาเพื่อทำลายมันอย่างเงี้ยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ วัคซีนเดงกีเนี่ยหรือวัคซีนไข้เลือดออกที่ทดลองในฟิลิปปินส์นะฮะเขาทำมาเพื่อ4สายพันธุ์เขาพบว่ามันทำให้เกิดภาวะ ADE ได้ด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่การติดเชื้อเดงกีเฉยๆนะครับแต่ว่าการฉีดวัคซีนเดงกีในเนี้ยก็มีปัญหาได้ด้วยนะครับจึงมีการเปลี่ยนแปลงคำแนะนำบางอย่างของตัววัคซีนไปนะครับในปัจจุบันนี้นะฮะ อีกอันนึงซึ่ง อยากจะคุยก็คือกลุ่มที่คล้ายๆ ADE เหมือนกันที่มีความเกี่ยวข้องแล้วผมอยากจะให้ความรู้ตรงนี้เป็นความรู้เสริมนะครับสำหรับคนที่ดูช่องของผมนะครับเพื่อว่าเราจะมีความ เชี่ยวชาญเทียบเท่ากับ นักภูมิคุ้มกันวิทยาหรือว่านักวัคซีนวิทยานะครับคำคำหนึ่งก็คือ enhanced respiratory disease นะครับ อันเนี้ยมันแปลว่ามี ภาวะที่เกิดการอักเสบในทางเดินหายใจสูงกว่าปกตินะครับอันนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนบางอย่างด้วยนะครับก็คือ ADE เนี่ยนะบางอันเนี่ยมันเป็น กลุ่มที่เกิด enhanced respiratory disease ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีของ Measles หรือว่าโรคหัด แล้วก็โรค RSV ซึ่งผมเคยบอกเรื่องเกี่ยวข้องกับวัคซีนปี 1960 ไปแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ไม่มีไอ้ตรงนั้นใช้แล้วนะครับ วัคซีนที่มีใช้ในปัจจุบันสำหรับกลุ่มเนี้ยใช้ได้ผลโดยไม่มีภาวะ ADE ไม่มีภาวะ Enhanced Respiratory Disease แล้วนะครับแต่อย่างหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องก็คือ วัคซีนซึ่งเราฉีดเข้าไปเนี่ยเราหวังผล 1 ให้สร้างแอนติบอดี อันที่ 2 ให้สร้างภูมิคุ้มกันระดับเซลล์นะครับ คือระดับเซลล์เนี่ยที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือ T เซลล์นั่นเอง ถ้าใครเคยฟังเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันวิทยาที่ผมเคยพูดไปโดยละเอียดของ YouTube เนี่ยลองย้อนกลับไปฟังดูก็ได้นะครับ คงจะทราบว่าเรามีอย่างหลักๆเลยนะครับ มี T helper 1 และ T helper 2 นะครับ เราต้องการกระตุ้น T helper 1 นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีผลในการสร้างภูมิคุ้มกันระดับเซลล์ที่แข็งแกร่งมากต่อการติดเชื้อนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่วัคซีนไปกระตุ้น T helper 2 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ดีละ มันจะทำให้เกิดอาการคล้ายๆภูมิแพ้ในปอดนะครับ หรือภาวะ ERD นี่แหละ Enhanced Respiratory Disease แล้วเวลาที่เราทำในสัตว์ทดลอง ถ้าเราผ่าตัวปอดขึ้นมาดูเนี่ย จะเจอเซลล์ชนิดหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ก็คือ eosinophils นะครับ เป็น eosinophil immunogenicity อยู่ในปอดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วทางที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตไว้คือ adjuvant หรือสารเสริมในวัคซีนเนี่ย ใครลองย้อนกลับไปฟังวิดีโอเรื่อง adjuvant ของผมได้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยคือถ้า adjuvant ที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันเป็นกลุ่มของอลูมิเนียมเนี่ย มันอาจจะนะครับเรียกว่าอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะ T helper 2 ได้มากกว่า T helper 1 นิดหน่อยนะครับ ตัวเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนมันสู้ตัวอื่นไม่ได้ นี่ผมตั้งข้อสังเกตไว้เยอะๆอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นข้อพิสูจน์ยืนยันว่ามันใช่หรือไม่ใช่ในการป้องกันนะครับ แต่ว่าก็เป็น สิ่งที่สันนิษฐานละกันไม่ได้มีข้อมูลรองรับอะไรแต่อย่างใดนะครับ ตรงเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ วัคซีนโควิดทุกตัวในปัจจุบันนี้เรายังไม่เจอเลยนะครับว่ามีตัวไหนทำให้เกิด antibody dependent enhancement หรือโรคที่รุนแรงเพิ่มขึ้นกว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนแต่อย่างใดเราเจอตรงกันข้ามคือคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเวลาไปติดเชื้อขึ้นมาจริงๆ อาการจะไม่รุนแรงนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเจอดังนั้นไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับ และข้อมูลที่ออกมาทั้งหมดนะครับ ที่บอกว่าวัคซีนโควิดฉีดแล้วมันเป็น ADE ได้ในอนาคตเนี่ยไม่จริงนะครับ เพราะว่าวัคซีนเหล่านั้นที่ทำให้เกิด ADE เนี่ยเรายกเลิกไปหมดแล้ว เราไม่พัฒนาต่อนะครับ อันตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับ ใครที่ตกข่าวสารตรงนี้ก็คือมันเป็นข้อเท็จจริงจริงๆนะครับว่าวัคซีนบางชนิดทำให้เกิด ADE ในโควิดได้ แต่ว่ายกเลิกไปหมดแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้สบายใจได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ ทบทวนกันอีกทีว่ามันทำให้เกิดอันตราย antibody dependent enhancement ทำให้เกิดอันตรายได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือการที่มันจับเชื้อไม่ได้ มันเข้าไปในเซลล์ต่างๆทำให้เพิ่มจำนวนในเซลล์ อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ วิธีที่ 2 คือการเกิดเป็น complex คือมันจับกันเยอะๆเป็นกลุ่มก้อนเรียก immune complex disease กำจัดเชื้อไม่ได้จึงมีการเรียกเพื่อนๆของมันก็คือไซโตไคน์หรือสารอักเสบต่างๆ เข้ามาจัดการทำให้อาการมันรุนแรงขึ้นนะครับ ทีนี้ในโควิดเนี่ยถ้าเราติดรอบแรกแล้วติดรอบที่2เนี่ย อาการอาจจะไม่ได้รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าเรามีสายพันธุ์ใหม่ๆเยอะแยะไปหมด ถ้าในอนาคตมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับแอนติบอดีที่เราสร้างขึ้นอาจจะเป็น non neutralizing antibody ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เรามีปัญหากับมันมากนะครับ non neutralizing antibody เนี่ยบางคนถ้ารู้ลึกไปหน่อยก็อาจจะบอกว่าเออเนี่ยเราฉีดวัคซีนของโควิดยังไงก็ต้องมี non neutralizing antibody เพิ่มขึ้นมาอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ติดโควิดจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งเป็น non neutralizing antibody อันนี้ เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ แต่มันไม่ทำให้เกิดภาวะ ADE นะครับ ภาวะ ADE จะต้องเกิดจากการมี non neutralizing antibody 100%เต็มนะครับ ถ้ามีแค่ 1% อะไรเงี้ยนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันจะต้องเกือบทั้งหมดเลยเรียกว่าทั้งหมดเลยก็ได้เป็น non neutralizing antibody นะครับ ถึงจะเกิดภาวะ ADE ได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันยัง neutralizing บ้างนะครับ ร่างกายเรามันจะฉลาดมากก็คือว่าสมมุติว่ามี 100%เนี่ย มี 20%เป็น neutralizing antibody อีก 80 เป็น non neutralizing antibody ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ ร่างกายมันจะรู้ตัวว่า อ๋อ ไอ้ neutralizing antibody มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เราจะเพิ่มการผลิตการสร้าง neutralizing antibody เมื่อเรามีการติดเชื้อขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วมันก็จะแก้ไขภาวะ ADE ได้ในตัวของมันเอง เพราะว่าร่างกายเรามันไม่ต้องการใช้ทรัพยากรเพื่อสร้างการอักเสบอะไรมากมายให้เชื้อมันเพิ่มจำนวนหรอกครับ มันต้องการใช้ทรัพยากรเพื่อไปสร้างแอนติบอดีซึ่งทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับแบบนี้นะโอเค อันนี้ก็ อธิบายลงลึกเลยนะครับของ antibody dependent enhancement ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ ระบบภูมิต้านทานอื่นๆ แล้วก็วัคซีนอะไรพวกนี้ที่ผมเล่าไปนะครับ ก็มีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ